สวัสดีครับ วันนี้มีงานช่วงบ่ายนะครับ วันนี้มีลูกค้านะครับ ทักมาให้ไปเช่าพระนะครับ ที่สมุทรปราการบางปูนะครับ ก็กำลังเดินทางไปนะครับ เดี๋ยวพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ตามไปชมกันครับ จะมีพระรุ่นไหนบ้างนะครับ สวัสดีครับ ครับ
ก็ดูอยู่ติดตามอยู่เหมือนกัน
ครับ
นะคะ
ใช่ไหมพี่ อืม เป็นสามเหลี่ยม เก็บพระสวยอยู่นะครับพี่
ซื้อแพงนี่ขายขาดทุนนะ
ใช่ก็ ผมก็อย่างที่บอกอะพี่ตามราคาปัจจุบันนะผมก็พูดตรงๆนะ <laughs> สวยเลยครับ
เนี่ยตรงเนี้ย แฟนบอกให้ยกเลิกได้ไหม บอกเดี๋ยวเสียคำพูด
<laughs> ไหนๆวิ่งมาพี่
เนี่ย ตรงนี้ก็ไปซื้อที่บางแคมานะ
อ๋อครับสวยอยู่ อันนี้เป็นกลีบบัวนะครับ กลีบบัว คะแนนเป็น เนื้อเกสรใช่ไหมพี่
แนนนี้ซื้อมา33ตอนซื้อมาเมื่อต้นปีเอง
สมเด็จปกโพครับ นี่รูปแบบโอเคสวยอยู่พี่ ครับ นี้เป็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
โรงพยาบาลมาแล้ว
อ๋อ
ยกเลิกได้ไหม ไม่เป็นไรหรอกว่าคุยกันแล้ว
คือใช่พี่อย่างถ้าผมอ่ะผมก็ต้องราคาที่ผมพอจะไปได้ใช่เพราะผมก็ไปไลฟ์สดพี่เข้าไปดูในไลฟ์ได้เลยผมก็บางองค์ก็ขาดบางองค์ก็อาจจะได้กำไรอะครับก็
ไปนะ
ผมพูดตรงๆนะว่าผมซื้อได้ <laughs> ครับ แต่ผมเคลียร์ให้ครับ ธนาคารอะไรครับ
กสิกรครับ
พี่กองครับ เอาสลิปพี่เดี๋ยวส่งตอนหลังครับ
ได้ครับ
อ่านี่มีการซื้อขาย
เรียบร้อย
โอเค ขอบคุณมากนะคะ
ครับ บ้านอยู่แถวนี้ก็เลย
อือฮะ
อ๋อครับ
ท่านไหนนะครับสนใจปล่อยพระเครื่องนะครับ สามารถนะครับส่งรูปมาทางไลน์ที่แปะไว้ได้เลยนะครับ และเพจ Facebook นะครับวิชญ์เทอดไท 89 นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ